สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะคะ สวัสดียามเย็นเนาะนะคะ ก็นะคะวันนี้นะคะแม่ควานนะคะก็จะนะคะมานะคะพาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะมา กินโต๊ะจีนแล้วกันนะคะกินโต๊ะจีนนะคะ เนื่องจากนะคะมีคุณแม่นะคะไม่ประสงค์ออกนามนะคะได้นะคะ ส่งคะแนนนะคะ มาให้ค่ากับข้าวแม่ควานนะคะ ตอนอยู่งานช้างนะคะ ยังไม่ได้จัดโต๊ะจีนให้น้องกุ๊กกิ๊กเลยนะคะ แต่คุณแม่นะคะท่านก็นะคะ ไม่ได้นะคะ ให้นะคะผลไม้น้องกุ๊กกิ๊กนะคะ แต่ว่าแม่ควานก็แบ่งคะแนนนะคะ มาป้อนน้องกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะ ก็เลยจัดโต๊ะจีนนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กเลยนะคะ <laughs> ในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราก็ไปอยู่งานช้างนะคะ หลายวันนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่นะคะ ที่นะคะท่านนะคะไม่ประสงค์ออกนามมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะโอนคะแนนนะคะ ค่ากับข้าวค่าอาหารนะคะ ให้กับแม่ควานนะคะ แล้วก็พ่อควานนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนานะคะ คิดเงินนะคะ ก็ขอให้ท่านได้เงินนะคะคิดทองก็ขอให้ท่านได้ทองนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ขอบคุณคุณแม่ท่านมากๆเลยนะครับผมที่เมตตาครอบครัวน้องกุ๊กกิ๊กครับผม
<chuckles> นะคะ
ครับน้องก็ทานอย่างอร่อยเลยนะครับวันนี้นะครับ
<chuckles> วันนี้แม่ควานไม่ได้เปิดไลฟ์นะคะแม่ควานไม่ได้เปิดไลฟ์นะคะ
อาจจะ ล่าช้านะครับผม
แต่แม่ควานก็เลยนะคะ ว่าจัดโต๊ะจีนให้กับน้องกุ๊กกิ๊กได้ทานเลยนะคะ เพราะว่านะคะ คะแนนที่คุณแม่นะคะ ท่านโอนมาให้นะคะ ก็ได้แบ่งส่วนหนึ่งนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กของเราได้ทานนะคะ อีกส่วนหนึ่งเราก็นำคะแนนที่นะคะ คุณแม่ให้นะคะ ก็ไปซื้อกับข้าวหรือว่าใช้ชีวิตนะคะ ตอนอยู่นะคะ งานช้างนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้พระครูประกำช้างนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ คุณแม่คะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ นอนหลับก็ขอให้ท่านได้เงินหมื่นนะคะ นอนตื่นก็ขอให้ท่านได้เงินแสนนะคะ ร่ำรวยแล้วร่ำรวยอีกนะคะ คุณแม่คะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กของเรานะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานนะ <chuckles>
ครับนี้ก็มีอาหารหวานๆนะครับมีกล้วยนะครับมีแตงโมนะครับสับปะรดแล้วก็อ้อยนะครับแล้วก็มันแก้วตะเภานะครับผมนะครับ3-4อย่างด้วยกันนะครับแล้วก็มีหญ้านะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็นะครับอาบน้ำอาบท่าเสร็จนะครับผมนะครับขณะนี้ก็จะ5 โมงเย็นนะครับแต่ก็ ดูแสงพระอาทิตย์นะครับยังไม่ตกนะครับ ดินนะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับผม <coughs> ที่ นะครับเมตตาครอบครัวน้องกุ๊กกิ๊กนะครับผมนะครับ ส่วนหนึ่งนะพ่อควานก็อย่างที่แม่ควานได้กราบเรียนนะครับว่า นะแบ่งมาให้น้องได้ทานด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็พ่อควานนะครับ ใช้ชีวิตนะครับอยู่มหกรรมงานช้างนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ20 วันนะครับผม10 กว่าวันประมาณนี้นะครับ ไปตั้งแต่วันที่7นะครับก็กลับมาถึงเมื่อคืนนะครับผมนี่ก็ มาอยู่บ้านแล้วนะครับ เย็นนี้พ่อควานก็เลยได้จัดผลไม้ให้น้องได้ทานนะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านมากๆเลยนะครับผม <coughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังบ้านน้องกิ๊กนะครับ ผมนะครับ ก็มาอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่นะครับ ท่าน ได้นะครับ หาดินนะครับ ขยายนะครับ ออกมาจาก หลังบ้านอีกนะครับ ผมนะครับขยายออกมาข้างหลังตรงนี้นะครับ ผม นี่นะครับ นี่ก็เป็น ทุ่งนานะครับตอนนี้ก็ทำการเกษตรอีกแล้วนะครับ ปีนี้นะครับ คุณพ่อได้ ไถปลูกถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ผมเพิ่งจะปลูกได้3 วัน 4 วันนะครับ ก็ข้างหลังก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ก็ลมอาจจะแรงนะครับ เพราะว่า มาถึงเมื่อคืนนะครับ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็หนาวเหลือเกินนะครับที่บ้านพ่อควานนะครับ ผม หนาวมากๆเลยนะครับนี่ก็ลมแรงอีกแล้วนะครับ เย็นมานะครับ แล้วก็อาบน้ำให้น้องนะครับ ไม่นานเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเลือกทานกล้วยนะครับก่อนนะครับกล้วยหมดแล้วนะครับเหลือแตงโมเหลืออ้อยนะครับเหลือมันแก้วนะครับ แล้วก็สับปะรดนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับผม นี่ อาบน้ำเสร็จก็ตัวอาจจะเรียมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวสะอาดสะอ้านนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวไม่เกิน10 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็ เสกทรายเหมือนเดิมนะครับ ตัว ตอนที่อาบน้ำเสร็จใหม่ๆตัวนางก็จะสะอาดประมาณนี้นะครับ บรรยากาศหลังบ้านน้องกิ๊กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมนะครับ แดดก็อ่อนๆแล้วนะครับ ผมนะครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านอีกมากๆเลยนะครับ ผมที่นะครับเมตตานะครับครอบครัวน้องกุ๊กกิ๊กนะครับ ผมนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ให้เป็นค่ากับข้าวพ่อควานนะครับ ในการ นะครับอยู่ใช้ชีวิตอยู่งานช้างนะครับ ผม20 วันนะครับ ผมกราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านมากๆเลยนะครับ ผมนะครับ ครอบครัวเราก็ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับ ที่จะตอบแทนนะครับ คุณแม่นะครับกราบขอบพระคุณแล้วกราบขอบพระคุณอีกนะครับ ผมกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมที่เมตตานะครับ ผมนะครับ ทั้งช้างทั้งควานนะครับ ผมนะครับ ทานอย่างอร่อยเลยนะครับ ผม นะครับ ก่อนพ่อควานจะยุติคลิปนะครับ ก็นะครับขอให้อวยพรให้คุณแม่นะครับอีกสักนิดหนึ่งนะครับขอให้คุณแม่ท่านนะครับ ผมมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ ผมนะครับคิดหวังสิ่งใดนะครับขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนานะครับคุณแม่นะครับร่ำรวยเงินทองครับผมนะครับ ก็นะครับหน้าที่การงานท่านนะครับเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ ผมนะครับผมครอบครัวน้องกิ๊กแล้วก็ควานนะครับกราบขอบพระคุณท่านนะครับมากๆเลยนะครับ ที่เมตตานะครับน้องช้างนะครับอีกหนึ่งเชือกนะครับผมที่ นะครับอยู่ไกลจากเพื่อนๆนะครับ ผมนะครับฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ ผมนะครับพี่แม่ผ่านไปผ่านมานะครับมันก็ นะครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ในคลิปหรือว่าช่องทาง YouTube นะครับ พังกุ๊กกิ๊กนะครับผมนะครับ น้องกุ๊กกิ๊ก 4 ตันครึ่งนะครับ ก็ยังรอนะครับ พี่ๆ แม่ๆ นะครับ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปเราก็อาจจะนะครับ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ พ่อควาญต้องนะครับ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ว่าจะให้ขอบคุณค่ะปิดคลิปคงไม่ได้นะครับ ยัดเต็มปากเลยนะครับ ลูกสาวนะครับ นี่ โอ้ เสียงเคี้ยวใหญ่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ ฝากพี่ๆ แม่ FC ทุกท่านนะครับผมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ครอบครัวเราทำคลิปใหม่ๆ นะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ